กินอยู่งานขอบคุณก่อน
โอ้ เอาเสือกนะเก็บไว้ให้แม่นะลูก เสือกนะเก็บไว้ลูก มันสิเสีย เอาไว้ในถุงยาง
มาแต่เช้าแน่
ฟาด
เช้าคักแล้วเนาะ
ฟาดหนึ่งเข่าหัวที่สองเบาะมาอ้ายข่อย พอน้องมอดพี่น้องเอ้ย ลูกชายนะเมือแล้วว่าซั่น บ่เห็น มาหาเมียแล้วว่าซั่น
แล้วมันก็มามื้อนี้นะ
เออ มื้อนี้ก็มาอีกดอก คือเอาเมียมานำอยู่บ่จักเนาะ
บอกกันได้แบบชวนมาลงมานำ มาสอนเรียก
<coughs> สบายดีพี่น้อง
มากับสาม
สบายดียามเช้าๆ มีแต่เอื้อน้องมาก็สิเตรียม เอ้า ไผ เฮ้ย ไผตายเฮ้ย
บ่ เขาไปส่งซื้อ
บ่
เป็นงานแบบกินเลี้ยงที่สงกรานต์นี่เลยเนาะ
ใช่ พอน้องเทนน่ะ
น้องเทนน้องสวน
เออ เขามา
จ้างได้บ่สามคนกะ
ให้เขามาหลายก่อน สามสี่คนก่อน
ตะไคร้เด้
สามสี่คนก่อน
อ้ายเด้ ได้เลย
กินพลอย บักเทน หมอแทก อ้ายหากันได้
หนึ่งข่าวสองหวดพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปมาไว้อีกพี่น้องเอ้ย
เออ
เตรียมแล้ว
จะตื่นใช่ไหม เอื้อจะนอน มันนอนมาให้
ป้า
โอ้ วานนี่คอยเว้าไปมาไปล้างถ้วยแล้ว
ยังบ่ลุกเตี้ยนี่นะ ล่าสุดพี่น้อง อีเอื้อย
ทำความสะอาดลิ่งสิ่งเนาะ หนูก็ทำทุกวันละค่ะ ว่าซั่น
อ่ะ
อ้าว เอ้ย เอื้อยมึงดูเนาะ ว่าซั่น ทำความสะอาดถูเสร็จ แล้วพ่อจึงนาวมาอีก ตอนนี้มันยังไม่ตื่นนะจ้า
หม่องสิเฮ็ดกินพี่น้อง ยามมันแดดมันฝนเนาะ ผู้เตรียมน่ะได้ ผู้ขึ้นไปแก่เอาเตียงเจ๊ดำสองอันพี่น้อง นี่อันหนึ่งเตียงเจ๊ดำนะ
ไม่ใหญ่มากนะวิ
แล้วก็เตียงเจ้าของก็อยู่พุ้นอันหนึ่ง
รู้สึกว่าจานกับหม้อน่ะเต็มเตียงไปแล้ว
เอาล้างไว้ยังว่าเหลือไว้ก็เก็บไว้หันยังว่า หึ แล้วก็อยู่นี่เตียงหนึ่งพี่น้องเอ้ย มึงสวยแล้วหำ
ไอ้โม่ได้มาแรงนะ
มาหำ สวยแล้วบ่
กูจะเอาเนี่ยโลดจักไปขายโลหนึ่งอยู่ เอื้อย เอื้อย
เมาบ่
โทษ
เครื่องดื่มพร้อมพี่น้องเอ้ย ยินข่าวแว่วๆว่าสิ ยังบ่เอ้ย สิมาอีกได้เครื่องดื่มนะ
ทางไหน
อีเอื้อยตื่นท่อน
ของทางไหนเฮ้ย
ของคุณพี่
ของพี่ทางไหนอีก
พี่หน่อย
พี่น้อยคนเดียวกันนี้ หรือว่าพี่น้อย
เจ้าของไก่ เจ้าของเป็ด
พี่ คือบอกอันเพิ่มกระปุ้นจัก 30 โลนี่พี่น้อย
ทันแล้วแหละ
บ่ทันแล้ว บอก
ยังมาสิบ่ทัน
ทัน คำว่าตอนนี้นะทัน ตอนนี้นะทัน
3,000 บาทก็ได้
แล่นไปนี่ อุดมไซข้าวปุ้นเนาะ เครื่องเฮ็ดกัดอยู่นี่ ห้านค้า
ซื้อปลานิ่นมานี่ กินพอได้อันนี้นะ บ่ได้แบบ
แม่นได้
โอ้ย งัวก็สิเหลือ
งัวสิเหลือพอกแท้ก่อน
โอ้ย บ่ได้ให้มันเหลือ
ชิ้นหลอด
ผู้หลังคาก็มี
<laughs>
โน่นขึ้นไปให้มัน
สิได้เอาขึ้นเมือให้ในดองนำแล้วนี่ เดี๋ยวสมมุติเฮาซอยบุ
คันแบบว่าเฮาผูกแขนแล้วเด้อเฮ้ย
ของเฮาสิได้
ทางนั้นน่ะ เขามีแต่หมูแล้วก็อีดาสิซื้อปลา
แบ่งเคิ่งบ่
แกงหน่อไม้
บ่แบ่ง เฮาเฮ็ดเบิดโลด แบบสมมุติเฮา
เฮาแยกไว้ให้ได้สิน เฮาบ่ต้องซุบเบิดนั่นเด้ บ่แม่นของเหลือได้น่ะ เฮาแยกเมี้ยน เฮาบ่ซุบเบิดแล้ว กะว่ามันพอคนทางนี้แหละ เฮาขึ้นไป
เฮ้ย หันจะคนก็ไว้คาหนึ่งไว้ มาแต่งานแล้วกะเฮ็ดสิ้นหลอด
เออ จังได๋อุ้ม ป้า ลูกสาวยายทองพี่น้อง อุ้มพนา อุ้มพนาออกมา โถ่ มะเขือ ผักกาดส้ม ป้า
ผักกาดส้มมันมีแต่ผักกาด
ผักกาดคั้นส้ม กินกับลาบเฮ้ยเทน ตัวนี้กินกับลาบแซ่บ
4 โมงกว่า
4 โมงกว่า 4 โมง 3-4 โมงน่ะสิน
เฮ็ดแล้วเฮาก็เข้าโต๊ะเนาะ แล้วคันมีสังสรรค์ก็สังสรรค์ต่อไปเลย
ว่ามันก็ต้องมีแหละ จะไปว่าว่าคันมีละ มีจ้า จะไปว่าว่าคันนะคะ
ต้องเก่าบ่
โอ้ย เขาพร้อมพอแฮงทางนาโมงนั่น
มันต้องเก่าบ่เฮ้ย
แล้วเบิ่งเขาจะซ้อมคอไว้เลยเมื่อคืนน่ะ
บ่ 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 สิไหมไอ้โม ไผบอกเอาเมียป๋า <laughs> อย่ามาเต้น
5-6 เมื่อคืน
สิไหมไอ้โม เฮ้ย เฮ้ย
กูฮ้องแท้น่ะ สงสัยเขาด่ากูแล้วป่านนี้นะ กูหันทางนั้น หันมัน
ไปเอาปลาออกมาไหม
กวนตีนเขาเด้
ปิ้งตำบักถั่วไว้
แล้วก็สิฮ้องอยู่แล้วว่าเมื่อคืนไผเสียงดังแท้น่ะ
เฮ้ย ไปเอาปลาออกมาในตู้นะ
ไอ้โน่
ปิ้งตำบักถั่ว เฮ้ย กูไปหาน่ะ บ่เห็นทั้งผัวทั้งเมียอยู่เฮือนวาน
เอ้า หมดเล่า เล่าว่ามื้อฮอดลาวเมื่อวานนี่นะ ตอน
บ่ทันฮอด อย่าไปเสียใจ เออ ไปหาอยู่เฮือนนั่น เห็นแต่ป้าก็สั่งความเมียนั่นเนาะ คันเฮาสิบอกเคิ่งทางแถวนี้น่ะ พาผัดบ่คักนะอ้าย เฮาสิไปหาเองอยู่ <coughs> ไปผัดบ่พ้อไผบาดนี่ บายดีอ้าย
สบายดี สบายดี
โอ้
โอ้ สวย
เออ
มาแต่เช้าอยู่
จกเอาปลาน่ะออกมาลูก เฮ้ย ปลาจกอันตึกจากหนองหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คั่วไว้ เพราะว่าคันบ่ตึกผัดตายผู้อยู่ มันแดด น้ำเบิด
น้ำแห้ง
โดย อย่ามาหมากกะโพดกะเบิดน้ำอ้ายเอ้ย
โอ้ย ผักกะเดางานอันแหย่เนาะ
อุ้ย เหลือหลายเด้อ
จักไปถิ่มใส่
เขาถิ่มหมด พวกเมียนนะ
บ่ อัน ทำไมนะมาเอาไว้จะสองถุงเนาะ ว่าพื้นนะมาใส่จะสอง
อีมึงกินกับลาบปลา ลาบงัวแซ่บเด้
เบิด เอาไปถิ่ม บ่แม่นกินเบิดได้ถิ่ม
ถิ่ม เอ้ย มันบ่เบิด ผักกะเดามันแม่นน้อยๆ อะไรคือหนาวในนี่บ่
อ้ายเห็นบ่ อ้ายเสื้อคอขาดนะ
เย็นบ่อ้าย เย็นบ่
น้ำแข็งมาโลด
กินก่อนเขาละเอ้ย
แม่ไปเอาถังน้ำแข็งลงมาน่ะแม่
ไปแม่ลูก ถังสีฟ้านะลูกเด้อ อยู่ในไสเฮ้ย
ไปก็ไปเอาน้ำแข็งมาย่อยจะสอบหนึ่ง เงินเขาจะดอง
เออ เออ เดี๋ยวเอาถังมาจะให้บังฮัมขึ้นไปซื้อเอา น้ำแข็ง เตรียมไว้เลย แซ่ แซ่ แซ่
ใส่รถได้อยู่บ่
มันก็บ่ได้หนักคือว่า
เอารถเข็นนะฮะ บ่ไปแบกเอารถ รถเข็นยังมันตก
รถเข็นไปโลด คือบ่มาล้างหัว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แช่ไว้แช่ไว้เดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดกิน ซี้นตั้งแต่มื้อน่ะก็ยังอยู่ ซี้นตั้งแต่ดองไผวะงานไผวะ
แม่น้ำแข็งสามถุงหนูให้ไม่จ่าย
มาไปเถอะ
เออป้าหั่นแหละเดี๋ยวแม่ไปจ่าย
ที่สวน
บ่เฮ้ย มันเป็นงานแล้วแต่ละมื้อ
เออ
โอ้ยพ่อแม่บ่ได้ฮอดบ่
พี่นางสิมาตอนใดน่ะ
ไม่
ไปช่วยคือการไปงานเขาจะเลิกบ่
พ่อแม่ฮอดอยู่บ่ พ่อแม่
อ้าวบ่เห็น
บ่ได้ฮอดน้อง
บ่เห็นเลยฮอดแต่อาหาร
อาหารอยู่สูง
มันอยู่ส่ง
เธอมาว่าเนี่ยพ่อแม่บ่ฮอดบ่แล้วซั่นข้ามมาบ่เห็นหยังอันกิโลจะๆออกไปเอาซั่นน่ะยายสิไปรีอยู่แจใดมันแม่นคึมตะผะ
อืม เออ
ขนาดคึมตะผะก็ยังหาเห็นเนาะ
อืม เอ้าไปตีถึกเป่า
ตื่นก็ตื่นแต่เด็กไปแต่เด็กไปซอยเขาบนเรียกเพื่อนเพื่อนหน้า
ยายา
โอ้ยว่ะ
หามยา
เขาเห็ดมาขึ้น
เทนมึงระวังนะเทนเด้อ
ธนาคาร
โอ้ยๆตัวเองแหละสิล้มปากแตกค่ะ
สมุก
น่ะป้าสวย
สิขาหมูเจ้าของนั่นสิตายนะ
มันกันบ่ได้ยอมเพราะมัน
ซ้ำบักอันบักแทนกับบักไก่เฮ้ยเฮ็ดอ้ายนะบักไก่นะ
เออ
เห็นบ่เมื่อวานมันจังพาไปสวนน้ำนะ
อืม
หายหยาดอิหยังกันแล้ว
ใช้บ่ไก่คือบ่ยังบ่
อมยังอะน่ะ
ไก่
มีเตรียมถ่ากันน้องมาแล้วก็สิกางเต็นท์ขึ้นพี่น้อง โอ้
บ่ไปนำหมอไก่
ดีแท็กไปแบกเอาอัน
ไปนำหมอไก่อยู่
อ่า
มา
ลังมาแล้วพี่น้อง
ไป
อยู่หาดสีเขียว
บักแทนเนี่ยเธอบักแทนนอนอยู่บ่มัน
จักเด
ชวนมาหลับบ่เมื่อคืนนี้
บ่ได้ เห็นมาตอนเองกินข้าวแลงประมาณ6 โมงกว่าเฮ้ยเองกินข้าวแลง
ลงมานอนน้ำยาไปจ้ะ
เสียงรถผัวมาบัดเมียเพิ่นมา3 ทุ่มกว่าบัด ลบเมื่อบ่หรือจั่งใดหรือท่าเมียอยู่พี้แหละ
โอ้ยเดือนไปกินเหล้าอ่อนปั่นเนาะ
เมา
190,000บอกนี่
<coughs>
ต่อเหยื่อหนึ่งเลย
เมาบ่
ว้ายเพิ่นก็ บีบเอาบีบเอาเนาะสี่หาจอกเนาะ
เออ
บ่สิซื้อเหล้ามาบ่ยา
บานี้อันพ่อออกหลอกโดโดโดคอยโอ้ยไม่สาวเอ้ยคอยหลาคอยยื้อบาดคอยจะไปกินจ้าเถื่อ ปวดหัวจะตุบๆมาว่ะ
อ้ามัน
มาแล้วกัน
บ่เคยกิน
เออ
190,000พู้
ไปแบกมาบ่
ป๊า ติ
คอยจะไปกินจ้าเถื่อไม่สาวเอ้ยคอยปวดหัวนะ
อืม อา
หัวกินใหม่ๆมันก็แซ่บมาลงจ่วยๆ
เอ้ย
เหล้าปั่นนะ
ยิ้มนะยิ้มมันไม่เคยโอ
โอ้ย้
ไว้บ่องอันน่ะพู้นลูก ไว้คันใดก็ได้พู้
เปื้อนอยู่บ่ล่างเอา เปิดได้ล่างเอา
ทางแดงเราน่ะก็เอาลงมา
มาพอสิต่างคันนี้นะ
มันเปื้อนอยู่บ่ไคเบิ่งดู
งานอยู่เทิงบ่คันจะมาเว
ยายแปกับผัวเฮ้ยเขามาแวะซื้อของเฮ้ย ผู้อีเอื้อยหากับลูกเฮ้ยพี่ก็ซื้อ ปึกซึกปึกซึก ป๊าพี่น้องเอ้ย
เออเส้นอยู่บ่
ยายแปพี่น้อง โอ้ เพลงเขา เพลงเขาบ่จัก เขาเปิดสปาร์กเลอร์พุ่นน่ะ บ้านเฮาเอาผ้าลงเมื่อวาน พุ่นแหละ แล้วงานจั่งสิมาส่งทาสอีแม่ให้เอ้ย บ่เป็นหยังดอก ส่งนำหลัง แต่งกัน เออ สมมายามหลัง ทาสอีพ่ออีแม่ บ่ได้เคยละดอก ขอบใจยายทอง ผักมาให้เนาะ เครื่องดื่มพร้อม ขอบใจพี่หลายๆ เด้อ เครื่องดื่มกับพร้อมยังสิมีมาอีกอยู่ซั่น ผักก็เต็มเถียง ทั้งผักหมากถั่ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่สาวทางไต้หวัน เดี๋ยวมันเปื่อย มันอันอ่อน สิขึ้นเฮ็ดกิน สิลาบซี้น ซี้นใส่ตู้ไว้ สิแซ่บอยู่บ่เฮ้ย หึ ซี้นใส่ตู้ไว้มันสิแซ่บอยู่บ่เฮ้ย สิลาบขาวได้ หากบ่ทันละสุกหั้นเด้ จักจำบ่ได้ ไปไหมฮะ
โอ้ย
พ่อบักไก่เฮ็ดให้มันหยาม เอางัวตัวเองเข้าสวนแล้วมันเข้านำ
มันฮู้วิธีเข้า
มันฮู้วิธีเข้า ตะกี้บ่ได้เข้าได้ บัดซุเพิ่นจูงงัวลงมาคู่มื้อคู่มื้อแล้วบ่มีหญ้าให้กินแล้วจูงเข้าสวน
สิคลอดก็บ่คลอด ย่างจะบ่ไหวหรอก
เออ
ตักตักย่าง
แต่เก่าบ่แม่นมันสิไปเข้างัวกู มันเห็นเพิ่นจูงงัวเพิ่นเข้า มันเข้านำ
มันหยัง
สะออนผัก